ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนต่อจากตอนที่แล้ว อืมจำไม่ได้แล้วกี่อาทิตย์อะขอโทษด้วยนะที่นานๆมาที วันนี้เราจะมาทำซุปกัน เอาล่ะนักเรียนทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยได้แล้ว อ่าทำซุปเหรอครับเออทำซุปตั้นสิทำซุปเออเสนอไปตั้งหลายอย่างคุณครูก็ไม่เอา เอาล่ะ เงียบสงบนี่คือเตาของพวกเธอ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม ผมขอเริ่มเป็นคนแรกแล้วกันครับ นี่ครับคือซุปของผมอย่างแรกเลยต้องเติมน้ำก่อน ไม่งั้นจะเป็นซุปได้ไงล่ะใช่ไหมเอาข้าวใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ผลผลิตของผมนั่นก็คือเห็ดที่ผมจะที่ผมปลูกเองครับ เป็นไงครับ ต้นใหญ่ใช่ไหม แหมนายจะทำซุปอะไรเนี่ย skeleton เออไม่บอกหรอก เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ หืมวัตถุดิบนายนี่มันแปลกๆนะ skeleton กินได้ไหมเนี่ย เออ มันต้องกินได้อยู่แล้วสิ ฉันทำซะอย่าง อืมแน่ใจเหรอ skeleton มันกินได้จริงๆนะ นายไม่ได้มาชิมซะหน่อย เออ ก็ใช่นั่นสิแต่ฉันขอทำเป็นคนถัดไปแล้วกันเฮ้ยน้ำนี่มันน้ำอะไรเนี่ยเฮ้ยแปลกๆแฮะ
I'm aquaphobic.
เออมีหัวหอมใหญ่ด้วยเหรอเออฉันเลือกมาเหรอเนี่ยอ่าใส่ไปก็ได้อ่าบรอกโคลีใส่ไปเลย แครอทเนี่ยมันเป็น superfood ใส่ไปให้หมดแหน่ซุป superfood ของฉันสุขภาพดีต่อสุขภาพแหละทุกคน
Yeah, boy.
ซุปของผมนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเออฮะไก่มาอย่างไงเนี่ย เออเนื้อวัว ลงมาสิ หมูดอูดลงมาเลย ฉันไม่อยากอยู่ในซุปอะ
Like a hundred percent.
หืมค้างคาวเหรอซุปค้างคาวก็มาเลยทุกคนฮะนายเอาจริงดิ creeper เออก็ต้องเอาสิเพราะมาขนาดนี้แล้วมาดูของฉันดีกว่าของฉันคือของพิกแมนมันจะแนะนำตัวทำไมเนี่ยใครก็รู้นายคือพิกแมนก็ฉันอยากแนะนำตัวนี่อย่างคนมันเท่อะใส่น้ำลงไปก่อน
Boom. Bam.
มีพริกไทยดำแล้วก็มีเออผงปรุงรสแล้วก็มีไก่ที่ฉันชอบ
Man, if you don't know about me,
ถึงเวลาที่ฉันต้องปรุงบ้างแล้วสินะอ่า
Awesome.
เราไปดูซอมบี้กันดีกว่า นี่นายซอมบี้ใส่อะไรบ้างอะถามทำไมล่ะ ก็ดูสิว่าฉันใส่อะไรบ้างอะ วันนี้ฉันจะทำซุปกุ้ง แต่กุ้งนายดูตัวเล็กๆนะ ก็ไม่เล็กนะครับ เอ๊ะของฉัน ซุปของฉันเหรออ่าของฉันต้องไม่ธรรมดาหรอก ขอคิดก่อนละกันนะว่าจะทำยังไง นี่ไง ส่วนผสมของฉัน อ้าว ไม่เห็นมีเลยอะนี่มันยังไงกันแน่ฮะวิเทอร์ไหนส่วนผสมของนายอะเออฉันไม่มีน้ำมาทำยังไงดีอะทำซุปมันต้องมีน้ำสิเออ เจ้าพิกแมนมีน้ำเหลือไหมนะ ขอแบ่งเจ้าพิกแมนดีไหม อืมไม่ต้องขอละ เข้าไปเลยแล้วกัน นี่พิกแมนฉันขอน้ำหน่อยสิ อ่าฉันไม่ให้นายหรอก น้ำฉันใช้หมดแล้วแหละ อ่าแต่ฉันขอน้ำนิดนึงไม่ได้หรอ ฉันเห็นนะว่ามี ไม่ได้หรอก ฉันไม่ให้นายหรอกนะ โอ้ยใจร้ายจังเลยอ่ะ ฉันขอนะ ขอดีๆแล้วนะพิกแมน ไม่ให้ฉันเหรอ นี่ นายจำไม่ได้จริงๆหรอ ว่านายเคยทำอะไรกับฉันไว้อะ นี่วิเทอร์ฉันขอน้ำหน่อย สิ
I missed the part where that's my problem.
เอ๊ฉันไม่ให้หรอกนะ น้ำฉันก็มีอยู่น้อยเดียวน่ะ
I'm asking you as a friend.
อืมอะไรอ่ะ ของแค่นี้เอง ไม่ได้เหรอ ไม่ได้สิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกันนะ ใจร้ายจริงๆเลยวิเทอร์ จำได้หรือยังเหรอวิเทอร์ ว่านายเคยทำอะไรกับฉันไว้อะแล้วทีอย่างเงี้ยมาขอน้ำจากฉันเหรอ คิดเหรอว่าฉันจะให้อ่ะ โอ้ยฉันขอน้ำหน่อย เถอะนะพิกแมน
I missed the part where that's my problem.
ฉันขอโทษแล้วกัน อืมฉันไม่ให้นายหรอกที่นายยังไม่ให้ฉันเลย เอ้าแต่นายมาขโมยของฉันไปหรือเปล่าน้ำฉันหายไปหมดเลยนะ ไม่นะ ฉันไม่ได้ขโมย แน่ใจเหรอว่าไม่ได้ขโมยอ่ะ ก็ฉันไม่ได้ขโมย ฉันเอามาจากที่อื่น ฮะ ไม่น่าเชื่อเลย ทำไมนายเป็นคนแบบนี้พิกแมน ขโมยน้ำของฉันครูครับ นายพิกแมนขโมยน้ำผม นี่เจ้าแก๊สมีน้ำบ้างไหมอ่ะ ฉันขอน้ำหน่อยสิ นี่เจ้าแก๊สฉันขอน้ำหน่อยนะ หืม น้ำเหรอ ฉันมีแค่ นิดเดียวเองนะ โอ้ย ฉันขอหน่อยเถอะ ฉันไม่มีสักหยดเลย ฮะ นายจะเอาน้ำจากตัวฉันเหรอ ไม่ใช่ ฉันจะเอาน้ำไปทำซุป เฮ้ย นี่ไง อ่ะ ขอบคุณนะ เฮ้ย แต่นั่นมันเป็นน้ำทำซุปของฉันนะ นายจะเอาไปแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย เย่ ได้มาแล้ว เฮ้ย คุณครูครับ วินเทอร์มันขโมยน้ำผมอะครับ ช่วยผมด้วยดิ ผมไม่มีน้ำดำเฮ้ย แต่ฉันเอามาแล้วนะ มันก็เป็นของฉันสิ นั่นมันของฉันต่างหากล่ะ ทำไมนายเป็นแบบนี้วินเทอร์ เออฉันไม่สนหรอก ตอนนี้ฉันต้องการน้ำ ทำทำซุป จะว่าไงก็ช่าง นี่คือวัสดุของฉัน นี่นายยังจะมีหน้ามาบอกคนอื่นอีกเหรอ ทำซุปอะไรดีนะวันนี้ อืม อ๋อ คิดออกแล้ว ใส่น้ำก่อนแล้วกัน ดีนะที่ตัวฉันสามารถผลิตน้ำออกมาเองได้ ฮะ นายผลิตน้ำออกมาเองได้เหรอ อืม ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันอะ
A absolutely stupendous confectionery.
เอาล่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวคุณครูจะเดินไปชิมทีละคนนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันนะเพื่อนๆ เด็กๆ น้องๆ พี่ๆ ทั้งหลาย ขอบคุณครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก แอะ ก็โกหกไหมอะ เออ เอ้ย ลุ้นชะมัดเลยจะออกมาเป็นยังไงนะ เฮ้ย นี่ครับ มันคือซุปเห็ดหอม หอมใช่ไหมครับ เออ ของผมล่ะ ของผมอะไรจะออกมา สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ซุปเปอร์ฟู้ด มีผักผลไม้ เอ้ย มีผักเต็มเลยครับ เฮ้ย น่าทานชะมัด เฮ้ย ส่วนของผมล่ะครับ ของผม สาม สอง หนึ่ง ซุปหัวปลาครับคุณครู เออ ปลานายนี่ดูเศร้าเหมือนกันนะ เออ คุณครูอย่าพูดแบบนั้นสิครับ อ่ะ ส่วนของผมนะครับ สาม สอง หนึ่ง มันคือซุปไก่ครับ อ่ะ ของผมครับ ผมจะให้ดูของผมมันคือซุปกุ้งเน้นๆครับคุณครู หวังว่าจะถูกใจนะครับ เอ้ย ส่วนของผมล่ะคะ อ่า มันต้องเด็ดกับใครเพื่อนอยู่แล้ว นี่ครับ ซุปของผม หืม แปลกๆนะ วิเทอร์ แต่ซุปของผมยังไม่ออกเลยครับคุณครู เฮ้ย มาแล้วครับ ซุปของผมมาแล้วครับ นี่ครับ ซุปมะเขือเทศ เฮ้ย ซุปมะเขือเทศเหรอ เย่ นี่ นายอย่ามาแหย่ใส่ฉันนะ น่ะ ส่วนของผมกดจะได้น้ำมา หวังว่ามันจะออกมาดีอย่างที่ผมตั้งใจ นี่ครับ มันคือซุปต้มยำนั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้กลิ่นก็หอมฉุยจนครูทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวครูจะไปชิมทีละคนแล้วกันนะ ชิมคนหรือชิมซุปครับ ชิมซุปสิ
Okay, let's go.
อืม ไหนฉันขอชิมซุปของนายเป็นคนแรกแล้วกันสเกเลตัน มันคือซุปอะไรเนี่ย ซุปเห็ดหอมครับคุณครูหอมใช่ไหมครับ อืม กลิ่นใช้ได้นะไอซุปเห็ดหอมของนายเนี่ย อืม หน้าตาก็ดูน่าทานชะมัดเลย ไหนขอชิมหน่อยละกัน โอ้คุณครูซุปหมดเลยเหรอครับเนี่ย ว้าว อร่อยเหมือนกันนะสเกเลตัน นายได้สูตรมาจากไหนเนี่ย แต่ เอ๊ะ คุณครูเป็นอะไรครับ เออคุณครูรู้สึกว่ามันร้อนข้างในอ่ะ อ๋อ ผมใช้พริกไทยนะครับผมใส่ใส่เยอะไป เออมันเยอะเกินไปแล้ว หัวครูร้อนไปหมดแล้วเนี่ย เอา dog ไปเลยจากที่ครูจะให้เอ โอ้ยพลาดแล้วสิเราเฮ้ย อ้าวแล้วนี่มันซุปอะไรเนี่ยเอนเดอร์แมน อ๋อ ของผมมันคือซุปผักครับ มันคือ superfood ครับ อาหารดีที่สุดในโลกเลยครับฮะมันดีขนาดนั้นเลยเหรองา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 งเออ เออรสชาติดีเหมือนกันนะ เอา B บวกไปรู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่า เออดี B บวกเองเหรอครับเอ้ยน้อยจัง อ้าวแล้วของนายล่ะคิปเปอร์นี่มันซุปอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหปลาหน้ากลัวเหมือนกันนะตากลมเชียว นายเอาปลามาจากไหนแล้วเนี่ย มันคือซุปปลาครับ ซุปหัวปลาครับคุณครูฮะ อย่าบอกนะว่าไปเอาปลามาจากทะเลแอนดามัน เออผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับคุณครูลองชิมก่อน เออกลิ่นปลามันแรงไปนะทำไมอุ้ยครูทานไม่ได้หรอกเอา F ไปเลยเอ้ยรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นบูด อ่า F เหรอครับ แล้วของนายล่ะ มันคือซุปอะไรล่ะเนี่ยพิกแมน อ่า ของผมล่ะครับ ให้ให้ให้ทายครับคุณครู แล้วฉันจะไปทายถูกได้ยังไง อ่า ของผม มันคือซุป อ้าว ไม่ทันได้บอกเลยคุณครูทานไปแล้ว อืม รสชาติดีเหมือนกันนะเนี่ย เอา A ไปเลยกูว่ามันคือซุปไก่แน่ๆ ถูกต้องแล้วครับ มันคือซุปไก่ครับคุณครู อ้าวแล้วของนายล่ะซอมบี้มันคือซุปอะไรล่ะเนี่ย โอ้ก็เห็นเห็นอยู่นะครับว่ามันคือซุปกุ้งนะครับฮะซุปกุ้งเหรอ อืม หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย ลองชิมดูก่อนสิครับคุณครู อืม ไหนชิมสิ อืม รสชาติดีเหมือนกันนะซอมบี้ อ่า สุดยอดใช่ไหมครับคุณครู อ่า เอา A บวกไปเลยอ่าขอบคุณมากครับ ผมอุตส่าห์ไปนั่งตกกุ้งตั้งนานกว่าจะได้มา งั้นเหรอ เอาละคนถัดไปเจ้าวิเทอร์ เฮ้ได้ข่าวว่านายไปขโมยน้ำเพื่อนมาเหรอวิเทอร์ ก็เปล่านะคะ ผมไม่ได้ขโมย แล้วนี่มันซุปอะไรล่ะเนี่ย เออ มันคือ เออคุณครูลองทานก่อนนะครับ มันมีพริกหรือเปล่าเนี่ย อืม นิดนึงครับคุณครู อืมครูจะลองทานแล้วนะ แต่ว่าสีมันไม่น่าทานเลยอะ นี่มันกินได้จริงๆใช่ไหม มันไม่ใช่ซุปพริกไทยใช่ไหมเนี่ย มันไม่ใช่ครับคุณครูอะไรเดี๋ยวเรื่องมากชะมัดอะไรไม่ต้องทานแล้ว อ่ะฉันไม่กินของนายก็ได้ อ่ะนี่มันซุปอะไรล่ะเนี่ยฮะสลาม อ่า มันคือซุปมะเขือเทศครับผม หืมซุปมะเขือเทศเหรออืมไหนลองชิมสิ อืมรสชาติก็ไม่ได้แย่มากเอาซีไปแล้วกันครูไม่ชอบมะเขือเทศน่ะ เออขอบคุณครับ อืม ต่อไปเจ้าแกรดเอ้าผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับคุณครูทานไปแล้วเหรอมันเผ็ดมากนะครับ
A absolutely stupendous confectionery.
ฮะ เออนี่มันซุปต้มยำใช่ไหมอ่ะ คุณครูแบบอืมจะเอือกกับมะเขือเทศอันนั้นก็เลยรีบกินไปหน่อยให้เอเลยเหรอครับขอบคุณมากนะครับคุณครู ดีใจชะมัดเอาล่ะเพื่อนทุกคนสนุกกันไหมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเลยไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย